สิบนิ้วของลูกสรวีแสนสุขแทนดอกไม้ธูปเทียน น้อมก้มกราบคุณพระวิสุทธิพุทธรังสี บรมธรรมบิดา กราบคุณพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า กราบหลวงปู่ดูลย์อตุโล กราบพี่วันชิตาวันชานนท์และกัลยาณธรรมทุกท่านค่ะ วันนี้ขอถือโอกาสมาแบ่งปันคติธรรม และธรรมเทศนาของหลวงปู่ดูลย์อตุโลจากหนังสือหลวงปู่ฝากไว้ รวบรวมโดยพระราชวรคุณสมศักดิ์ปันทิโตค่ะ ตอนนี้เป็นตอนที่สิบหก หลวงปู่ฝากไว้เรื่องที่หกสิบสี่ การค้ากับการปฏิบัติธรรม พวกกระผมมีภาระหน้าที่ในการค้าขาย ซึ่งบางครั้งจะต้องพูดอะไรออกไปเกินความเป็นจริงบ้าง ค้ากำไรเกินควรบ้าง แต่กระผมก็มีความสนใจและเลื่อมใสในการปฏิบัติทางสมาธิภาวนาอย่างยิ่ง แล้วก็ได้ลงมือปฏิบัติมาบ้างแล้วโดยลำดับ แต่บางคน ท่านบอกว่าภาระหน้าที่อย่างนั้น มาปฏิบัติภาวนาไม่ได้ผลหรอก หลวงปู่เห็นว่าอย่างไร เพราะเขาว่าขายของเอากำไรก็เป็นบาปอยู่ หลวงปู่ว่า เพื่อดำรงชีพอยู่ได้ ทุกคนจึงต้องมีอาชีพ การงานและอาชีพการงานทุกสาขาย่อมมีความถูกต้อง ความเหมาะสม ความควรอยู่ในตัวของมันเอง เมื่อทำให้ถูกต้องพอเหมาะพอควรแล้ว ก็เป็นอัพยากตธรรม ไม่เป็นบาป ไม่เป็นบุญแต่ประการใด ส่วนการประพฤติธรรมนั้นเป็นสิ่งที่ควรกระทำ เพราะผู้ประพฤติธรรมเท่านั้นย่อมสมควรแก่การงานทุกกรณี หลวงปู่ฝากไว้เรื่องที่หกสิบห้า ความหลังยังฝังใจ ครั้งหนึ่งหลวงปู่ไปพักผ่อนที่วัดโยธาประสิทธิ์ พระเณรจำนวนมากมากราบนมัสการหลวงปู่ ฟังโอวาทของหลวงปู่แล้ว หลวงปู่พลอย ผู้บวชเมื่อแก่แต่สำรวมดี ได้ปรารภถึงตนเองว่า กระผมบวชมานานก็พอสมควรแล้ว ยังไม่อาจตัดห่วงอาลัยในอดีตได้ แม้กระทั่งใจอย่างไรก็ยังเผลอจนได้ แม้จะตั้งใจอย่างไรก็ยังเผลอจนได้ ขอทราบอุบายวิธีอย่างอื่นเพื่อปฏิบัติตามแนวนี้ต่อไปด้วยครับ กระผม หลวงปู่ว่า อย่าให้จิตแล่นไปสู่อารมณ์ภายนอก ถ้าเผลอเมื่อรู้ตัวให้รีบกลับดึงมา อย่าปล่อยให้มารรู้อารมณ์ดีชั่ว สุขหรือทุกข์ ไม่คล้อยตามและไม่หักหาน หลวงปู่ฝากไว้เรื่องที่หกสิบหก หลวงปู่กับเกจิอาจารย์ เมื่อประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ หลวงปู่รับนิมนต์ไปร่วมพิธีกรรมที่วัดธรรมมงคลสุขุมวิท ในงานนี้ท่านรับนิมนต์เข้าไปนั่งปรกในพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลด้วย เมื่อเสร็จพิธีแล้วออกมานั่งพักที่กุฏิเล็กๆแห่งหนึ่ง สนทนากับเหล่าสานุศิษย์ ที่ศึกษาเล่าเรียนอยู่ในกรุงเทพเป็นจำนวนหลายรูป และมีพระรูปหนึ่งคงไม่เคยเห็นการเข้าพิธีพุทธาภิเษกมาก่อน เพิ่งเห็นครั้งนี้เอง เช่นนี้กระมังจึงถามหลวงปู่ว่า นั่งปรกเขาทำอย่างไร หลวงปู่จึงว่า อาจารย์องค์อื่นๆเขานั่งปรกนั่งพุทธาภิเษกอย่างไร เราไม่รู้ ส่วนตัวเรานั่งสมาธิอย่างเดียวตามแบบฉบับของเรา หลวงปู่ฝากไว้เรื่องที่หกสิบเจ็ด อยากเรียนเก่ง หนูได้ฟังคุณตาสวัสดิ์กองสุข แนะนำว่าถ้าใครต้องการเรียนเก่งและฉลาดต้องหัดนั่งภาวนา ทำสมาธิให้ใจสงบเสียก่อน หนูอยากจะเรียนเก่งเรียนฉลาดอย่างเขา จึงพยายามนั่งภาวนาทำใจให้สงบ แต่ใจมันก็ไม่สงบ สักที บางที ก็ยิ่งทวีความฟุ้งซ่านมากขึ้นก็มี เมื่อใจไม่สงบเช่นนี้ทำอย่างไรจึงจะเรียนเก่งเจ้าคะ หลวงปู่ว่า เรียนอะไรก็ให้มันรู้ อันนั้นเดี๋ยวก็เก่งเองแหละ ถ้าใจไม่สงบก็ให้รู้ว่ามันไม่สงบ เพราะอยากสงบมันจึงไม่สงบ ขอให้พยายามภาวนาเรื่อยๆไปเถอะ สักวันหนึ่งก็จะได้สงบตามความต้องการ หลวงปู่ฝากไว้เรื่องที่หกสิบแปด ไปธุดงค์เพื่ออะไร พระเณรบางกลุ่มหลังจากออกพรรษาแล้วนิยมพากันออกเที่ยวธุดงค์ไปในที่ต่างๆ มีการตระเตรียมบริขารหรือชุดธุดงค์กันอย่างครบเครื่อง แต่ในการไปนั้นมีอยู่หลายรูปที่ไปแบบผิดเป้าหมาย เช่น ส่งเครื่องกรรมฐานไปรถทัวร์รถไฟบ้าง เที่ยวไปเยี่ยมเพื่อนฝูงตามสำนักต่างๆบ้าง หลวงปู่จึงกล่าวท่ามกลางคณะกรรมฐานว่า การกระทำตนเป็นพระธุดงค์รูปงามนั้น ย่อมไม่ควรผิดวัตถุประสงค์ของการเดินธุดงค์ ทุกองค์พึงสำเนียกให้มากว่าการประพฤติธุดงค์กรรมฐานนั้น มุ่งการฝึกฝนขัดเกลาจิตใจให้ปราศจากกิเลส ประการเดียวเท่านั้น การไปธุดงค์กรรมฐานแต่ตัว ส่วนใจไม่ได้ไปนั้นไม่เป็นการประเสริฐเลย ค่ะ บุญในกุศลใดที่เกิดจากการแบ่งปันธรรม ของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ข้าพเจ้าขอมอบ ขอมอบถวายบุญนี้ แด่พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอริยสงฆ์เจ้า แด่หลวงปู่ดูลย์อตุโล แด่พี่วันชิตาวันชานนท์และกัลยาณธรรมทุกท่านค่ะ ผลบุญใดที่เกิดจากการแบ่งปันธรรมของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ขอผลบุญนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้าและกัลยาณธรรมทุกท่าน ได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้เถิด สาธุ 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 นิพพานะสุขัง นิพพานะปัจจโยโหตุ